ครับผมก็ใส่สูทอย่างเดียวพออันนี้เป็นเรียบร้อยสักนิดนึงเป็นทางการสักนิดนึงนะครับผมถึงแล้ววันที่ 1 กรกฎาคม 2564 4 โมงเย็นเราจะได้รู้กันนะครับดวงใครดวงมันแล้วกันอ่ะเริ่มเลย
รายการต่อไปนี้อาจมีภาพเสียง เนื้อหาที่มีคำไม่สุภาพ หรือพฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสำหรับเด็ก เยาวชน ควรได้รับคำแนะนำ
กดยังวะ อัดยังวันเนี้ย อ้าวอัดแล้วอ่ะอ้าวอัดแล้วอ่ะ
อ้าวอัดแล้วอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ฟลุ๊คเรศ my friend นะครับผมวันนี้แต่งตัวดีสักนิดนึงนะครับผมเพราะว่าเริ่มเป็นที่รู้จักแล้วนะครับก็ไปเช่าสูทมานะฮะเช่ามาแต่สูทนะฮะแต่เสื้อข้างในไม่ได้เช่ามานะครับผมก็ใส่สูทอย่างเดียวพออันนี้เป็นเรียบร้อยสักนิดนึงเป็นทางการสักนิดนึงนะครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะที่เข้ามาชมนะฮะ ใกล้ถึงวันกันแล้วนะฮะสิ่งที่ท่านรอคอยนะครับที่ติดตามพ่อน้ำคลองอยู่ตอนนี้นะครับผมผ่านมาแล้ว2คลิปนี่เป็นคลิปที่3แล้วใกล้ถึงแล้ววันที่ 1 กรกฎาคม 2564 4 โมงเย็นเราจะได้รู้กันนะครับ2คลิปไปแล้วนะครับอันนี้ไม่ต้องมาทัวร์ลงผมไม่ต้องมาอะไรนะผมไม่ได้มาแบบว่า มาชวนคุณเล่นพนันออนไลน์อะไรไม่ใช่นะก็คือแบบว่าใครมีโชคก็ดีไปอะไรเงี้ยแล้วแต่ท่านผมไม่ได้มารับซื้อไม่ได้อะไรด้วยนะครับผมอันนี้ผมก็ เป็นแนวทางของผมก่อนอื่นเลยอย่าเพิ่งดูกันเพลินใครที่ดูอยู่นะครับใครที่ดูอยู่กดเห็นปุ่มล่างๆไหมมันจะมีคำว่าแชร์ กดแชร์ให้ผมด้วยกดแชร์คลิปให้ผมด้วยไม่รู้จะแชร์กี่แชร์1แชร์2แชร์ก็แชร์ให้ผมด้วยกดไลค์ด้วยใครที่ดูใน Facebook นะครับกดไลค์เพจด้วยนะครับใครที่ดูใน YouTube นะครับช่อง Fish Studio นะครับกด Subscribe ด้วยนะครับเวลาผมลงคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้ไปแจ้งเตือนในโทรศัพท์ของท่านนะช่วยกันนะกราบนะครับกราบขอวิงวอนช่วยกันแชร์ด้วยช่วยกันกดด้วยนะครับผมวันนี้ไม่ยาวไม่ยาวไม่เยอะนะครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลง ดวงใครดวงมันแล้วกันอ่ะเริ่มเลยพร้อมไป ดวงใครดวงมันแคปได้แคปแคปได้แคปนะครับจำได้จำวันนี้ไม่เยอะ3ชุดชุดที่1ชุดที่2แล้วก็ชุดที่3ด้านล่าง ชอบอันไหนแล้วแต่ท่านแล้วแต่ดวงแต่ผมบอกเลยอันที่ผมชอบอ่ะผมบอกแค่นี้ ที่ผมชอบเนี่ยผมชอบอันนี้ เนี่ย ผมชอบอันนี้ แล้วก็อันนี้ผมว่ามีสิทธิ์ว่ะ ผมว่ามีสิทธิ์เห็นไหม ที่ผมวงไว้เนี่ยอาจจะวงไม่ค่อยชัดมันกล้องมันกลับกัน นะอันเนี้ยที่ชอบเลย นะอันนี้คือที่ชอบเนี่ยแต่ว่า3ชุดเนี่ย ผมซื้อหมดอะผมบอกให้ นะครับผม อ่ะแคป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 พอ นะครับผม ดวงใครดวงมันแล้วกันนะครับผมไม่เยอะไม่ยาวสั้นๆได้ใจความอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยใครที่ดูใน Facebook กด แชร์กดไลค์เพจด้วยใครที่ดูใน YouTube ช่อง Fix Studio กด Subscribe ด้วยเวลาผมลงคลิปใหม่จะได้ไปแจ้งเตือนไงจะได้ไปแจ้งเตือนว่าคลิปมาแล้วเว้ยรีบดูเว้ยอะไรอย่างนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ เริ่มติดตามนะครับเริ่มเข้ามาติดตามนะครับก็ขอให้คลิปนี้มีคนแชร์กันไปเยอะๆแล้วกันนะครับแล้วก็ขอให้คนที่มีบุญมีวาสนานะครับรวยๆกันแล้วกันนะครับผมใครถูกก็อย่าลืมไปทำบุญกันด้วยนะครับผมแล้วก็เก็บไปใช้บ้างเก็บไว้ต่อยอดตัวเองบ้างเดี๋ยวผมไปก่อนวันนี้เดี๋ยวผมต้องไปประชุมต่อนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบาย เฮ้ยสมควรออกรถเลย ไป ไปเลยไป